วันนี้ ลมมรสุมเข้ามุกดาหารนะครับ ฝนตกแรงมากเลยนะครับน้ำกำลังเต็มลำห้วย เดี๋ยวนี้ฝนตก ครับบรรยากาศทั่วไปชุ่มฉ่ำไปด้วยฝน ชุ่มฉ่ำไปด้วยฝนนะครับ สถานที่ตรงนี้ อยู่ใกล้วัด เขามโนรมนะครับสถานที่ที่เป็นวัดพระใหญ่ ที่ ทุกคนมานะครับ นะครับ ไม่มี วันนี้เป็นวันเสาร์แต่ไม่มีนักท่องเที่ยวมานะครับเพราะว่า ฝนกำลังตก ต่อเนื่องมาตั้งแต่ ตอนกลางคืนนะครับประมาณตี 3ตี 4นะครับคือตกยังไม่หยุดเลยครับ นักท่องเที่ยวก็เลย ไม่มานะครับเงียบไปเลยวันนี้ นี่ครับ ทุ่งนานะครับปลาน้ำหลาก น้ำหลากปลายฝนต้นหนาว นะครับ ปลาก็คงจะเตรียมเข้าสระเข้าหนองนะครับนี่ ถ้าหมด ฤดูฝนนี้ก็คงจะไม่มีฝนอีกแล้วนะครับนี่ คือจะเข้าหน้าหนาวแล้ว สวนก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยฝนนะครับ สวยงามจริง ได้ฝนแล้ว